สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ผมกับผม naphat gamer เกมเมอร์ หนึ่งนะครับ หรือ AUT NGV 1 วันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ YouTube มีแอปเพิ่มมาใหม่ นั่นก็คือ YouTube Creator Academy นะครับ นั่นก็คือ YouTube Creator Academy Academy เพิ่มคือสามารถเพิ่มโอกาสในการค้นหาและค้นพบช่องบน YouTube ด้วยข้อมูลเมตา การร่วมงานกันคำอธิบายวิดีโอและการโปรโมท หากต้องการเรียนรู้ ให้จบหลักสูตรนี้ขั้นแรกให้ลงชื่อเข้าใช้จากนั้นศึกษาบทเรียนให้แล้วเสร็จตามช่วงเวลาที่คุณสะดวกและยอมรับจดหมายแสดง จดหมายแสดงการสำเร็จหลักสูตรเมื่อสอบผ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือ YouTube Partner นะครับ นี่นะครับ หลักสูตรก็มีหลายบทเรียนครับ เช่น รอแป๊บหนึ่งนะครับ หลักสูตรก็จะมีเริ่มต้นใช้งาน กลยุทธ์เนื้อหา การผลิต การเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพช่อง แล้วก็เงินและธุรกิจ นโยบายและหลักเกณฑ์ รายการของช่องของฉันก็เลือกดูแคตตาล็อกได้ แล้วก็คู่มือการใช้ YouTube ฉบับย่อก็มีให้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็มีให้เราทำก็คือสามารถทำแบบฝึกของ YouTube ได้นะครับ ช่องของคุณพร้อมสร้างรายได้หรือยัง เข้าร่วม วาย พี พี หมายความว่าอย่างไร การเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม Partner แล้วก็คู่มือ YouTube ใช้งาน YouTube ฉบับย่อ แล้วก็จะให้ทำนะครับท่านผู้ชมครับ เข้าใจกันหรือยังครับ YouTube Academy แล้วก็มันแล้วก็ YouTube Academy ก็จะมีเครื่องมือถ่ายทอดสด ก็สามารถกดเข้าไปสำรวจเพิ่มเติมว่าเราเครื่องมือในการถ่ายทอดสดต้องมีอะไรกันบ้าง ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการเริ่มต้นสตรีมแบบสดและแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด รวมถึงฟีเจอร์และเคล็ดลับในการตั้งค่าที่ช่วยให้คุณยกระดับสตรีมแบบไลฟ์สดไปอีกขั้นในครั้งถัดไป แล้วก็หลักสูตรของ Academy Streaming แบบสดบน YouTube YouTube Live ให้คุณเชื่อมต่อและมีส่วนร่วมกับผู้ชมด้วยวิธีที่มีความหมายยิ่งขึ้นไม่ว่าจุดๆๆไปอ่านเอง <laughs> ว่ามันเขียนมาแบบนี้อยู่แล้ว การสร้างกระแสด้วย Premiere <laughs> ก็คือการนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ของ Premiere Premiere เป็นฟีเจอร์ที่จะเปลี่ยนรายการอัปโหลดถัดไปเป็นช่วงเวลาเผยแพร่วิดีโอ สร้างรายได้ด้วย Super Chat และ Super Super Chat และ Super Sticker เป็นอีกวิธีในการสร้างรายได้จากช่องในขณะที่ยังคงจุดๆข้อมูลมีประโยชน์ที่พร้อมให้ดาวน์โหลด ไปโหลดเลยนะครับ ดูข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการตั้งค่าสตรีมแบบสดผ่านเว็บแคมแบบมาตรฐาน ดูวิธีที่รวดเร็วและง่ายดายในการถ่ายทอดสดผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ ดูการตั้งค่าพื้นฐานของโปรแกรม เปลี่ยนโปรเปลี่ยนไฟล์ขั้นสูงสำหรับปรับแต่งเพิ่มเติมและความยืดหยุ่น รับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสตรีมแบบสดและแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดเกี่ยวกับเนื้อหาสำหรับช่องเกม ข้อมูลทั้งหมดที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าสำหรับการเล่นเกมแบบสดใช้ Xbox PlayStation หรือ Twitch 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 ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการตั้งค่าสตรีมสดสำหรับเกมเมอร์ที่ใช้ พี ซี วิดีโอจากช่อง Creator การเรียนรู้เสมือนจริง YouTube Space ในระหว่างนี้ YouTube Space มีเวิร์กช็อปแบบสดสนับสนุนด้านถ่ายทำกิจกรรมชุมชน บนทางออนไลน์ดู เพิ่มเติมในปฏิทินกิจกรรม สิทธิพิเศษเพิ่ม ลองใช้ เฟรม ดอท ไอ โอ ฟรีเป็นเวลา หกสิบ วัน นี่ก็จะเป็นเพิ่มประสิทธิภาพขั้นตอนสร้างวิดีโอทางไกลด้วย พื้นที่เก็บข้อมูลยืดหยุ่น ยืดหยุ่น มีหลายอย่างมากเลยครับ อ่านไม่หมดครับ ผู้ชมครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ